ไปปิดทำ หนึ่งมันก้นตัวบัง โอ้
ตองพอแล้วบ่ตอง
ว่าจอยเอามาถุงปุ๋ยหนึ่งถุง ตอน
คือองุ่นให้เพิ่นเพิ่นฝากเงินให้
ไป
ฝากแม่ใหญ่ก็เดี๋ยวเอาไปตั้งให้เราก่อน
หึ
เออ
ฝากผลไม้มาไหว้นำพ่อใหญ่
เขาไม่เคยเห็นเนาะเขาวโพดนี่เขาต้มกับหมูเจียวนั่นแหละ
อืม
แล้วเขาสิทอดอันนี้ให้
เดี๋ยวไป เอาไป ฝากให้เรา
เอา เอาทิศเขาอัน เอาออกว่านี่มอนยาข้าวปุ้นนี่ แม่สิทอดปลา ยาข้าวปุ้นมันเร็วเลยที่ผิว
ไปตั้งไว้ข้างบนเด้อเดี๋ยวเขาสิไปหาหลังเขาจัดผลไม้ได้เนี่ยเขาไปได้เกี่ยวข้างขั้วเนี่ยเอา
อืม
เอาของเขาไป
เด้อพี่น้องมาเด้อลาบลาบ
เออเดี๋ยวไปล้างก่อนอันนี้ว่าเนี่ยของมันไอ้พ่อนะลูกเอาไปตั้ง
เออ ลาบงัวสู่
สมปะตองทิศ
ผู้เฒ่ากินก่อนหึ
สมปะตอง
นี่เด้เพี้ยเออนี่เด้ดีใส่แต่ดีก็พอแล้วเพี้ยบ่ต้องใส่ก็ได้
เออบ่ใส่กับบ่ฮู้อีกก็ได้ลูก
ลาบเนื้อครับลาบเนื้อ
อันนี้มันถือกินตัวผิว นี่แม่ ไอ้แป้งมันต้มออก
อิหยัง
ผมลวกน้ำหัวคือมันจะมาบ้านแจ้ตู้เย็นเลย
บ่ใส่ช่องฟิตเด้
ไปธรรมดานี่แล้วก็ว่ามันเรื่องของมาแล้วเนาะ
หวี
มันเป็นได้กินบ่ว่าเป็นได้กินก็เอา
ต้มไอ้แป้งบ่ล่างก็มีที่แรกล่าง
ใส่น้ำปลาลาวน้ำปลาไว้นะ อยู่ขั้วนี่บน ปลากับเบิดนี่แม่
น้ำปลามีตัวลูกน้ำปลานี่ล่ะกวดน้ำปลาอยู่ข้างนอก
นี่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  แตก ไม่แตก
นี่
อันนี้มันจะคนใส่ผักเขากันเลย คนกินก่อน
โอ้ยส่งปลามาตะหอนยัง เปิดออกเข้าลิ้นกระแตน
หกสิบบาทแปดห้า
ผิวขันอ่ะมันกระแบ่งกันเออหุ่นใส่น้ำแบ่งไว้ค่ะไปวัดน้ำเออ
นี่ครับ
ค่ะแล้วเสียไปวัดกระแบ่งเอาของตู้เอาของ
นี่มันสิไปบ้านห้อง
แม่เอาอันแม่เอาไปใส่ผ้าเลยแมันบ่
เออ
พักเอาหยังเอาไปไป ฮ้อนมันนี่ได้อเปิด
นี่คือคน เยอะกว่า
น่าคือบ่คนเทียเดียวหลุดลาด
มวย ลูกโดด โอ้ยหิวข้าวมัน ท่านได้กินยา ปะ
แป้งใช้ตะหลิวกินอยู่เนี่ยเอาไปล้างน้ำดีออก
แม่มันต้องล้างออกอีกแม่นบ่ต้ม
เอาต้มแล้วไปล้างน้ำดีออกอีกทีนึง
แม่น
หอมบ่นี่ข้าวคั่วข้าวคั่วบ่หอม
ก็สิแล้ว
โอ้บ่ได้ขัวเองเนาะ
ว่าแต่มันกินหลายเนาะต้มปลา แปะแปะแรกที่ยังสอง ข้าวลิ้นกับแตนนี่ล่ะ
ที่พ่อไม่แต่เบิดเนี่ย เขารับที่เขาคือบ่มี
แล้วก็เห็นลูก
เดี๋ยวน้ำเขานี่เอา
หลาบ้านเฮาบ่ผู้ใดไปเต้นไหม
ก็คนหลาบอยู่
เอาไปล้างเอา
ฮะ
ผู้ใดไปเต้นเป็นเฮา
เจ้าอยู่ไหน
อยู่ไหนพวกมันกลายไปแล้ว
ไปแล้วมันว่าบ่มีผมมีบ้านเราไปบ่ซั่นน่ะ
เนี่ยวันเราไปบ่บุ้งมือนี้เราก็ยากเพราะเรา
ไปหมู่บ้าน
อืม
เออ
บ่คันเราไปก็โฮมไปเต้นนำเพิ่นก็ได้
เออ
ให้เราไปเดียวดอกว่าเฮามาทางใดให้เราไปวัดซื่อๆ
เออ แต่เราบ่อยากไป แจ้งของบ่หูเรา
บักพริกก็มาบ่ที่น้องไปแทนแล้ว
แซ่บไปนี่เอาชิม
อืม ล้างน้ำออก
วันลูกกินข้าวแล้วบ่
เขาก็อยู่ซ้ำที่
มันได้กินใส่
บักหลาไหม
ว่ามันเป็นกาลเทศะ
ตั้งแต่เขาป้อนพู้นติ
เออ
ก้อย ผู้ใดพาเอิ้นก้อย
โอ้ยทอดหนังมันสิบ่นี่สิ
อืม หือ
โอ้ปะจ้อยเราบ่ได้ลวกต้องปิ้งเอาซั่นน่ะเนาะ ใช้ปลาย่างเอามาอุ่นมันกันนี่ อันปิ้งไก่ต้องกินมื้อสิทิศ
หือ
ปิ้งไก่มีบ่อยู่ตู้ยังบ่แม่สิเอามาอุ่นทอด
บ่อยู่ในตู้เย็น ในตู้เย็น นี่เหลืออันถุงหนึ่งค่อย ยามมัน นั่นจั่งค่อยลาบใส่พาข้าวหั่น หน่อย ลาบยามนี้มัน
ป้าดตองว่ามันสวนมัน
ตับตับตับ
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนี่ยเพิ่นสิต้มสิย่างสิหยัง
หือ
กินแห้งแล้วแก่เนาะ
นี่มันก็เบิดกินแล้วบัดนี้เพิ่นไปล้างมานี่
เพราะอันนี้เนี่ยหมอน่ะ
นี่ อืมมันเริ่มเบิดกินแล้ว
ล่างทางน้ำออกเจ้าออกปั้นออก
เดี๋ยวที่นี่ก็มาลงเคียงนี่อีกลองเบิ่งสิเบิดกิน
ทำถึงกับทำนี้เลยเนาะ ทำแบบบังเลยนะ
เนี่ยต้ม คือบ่ต้มให้สิอุ่น
โอ้ยอุ่น
เนี่ยก็ตั้งน้ำมันจะล้างมืออยู่เนี่ยมันสิขันย่างแกงน้ำ
นี่เดี๋ยวหอมก็บ่ลงเลย ย่านเนี่ย ย่านกันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวมาคุยกันได้เลย ถามว่าห้องมันไม่ถามทำเราไปกิน